สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องใหญ่เลยค่ะ การอัปเดตจาก Apple ในงาน WWDC ยี่สิบห้า ล่าสุด iOS 26 กับ iPadOS 26 ค่ะ
สวัสดีครับ ใช่ครับน่าสนใจมาก ตั้งแต่ชื่อเวอร์ชันเลยนะ ที่ข้ามจาก สิบแปด ไป ยี่สิบหก เลย
นั่นน่ะสิคะ มันดูเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง
ครับ อาจจะสะท้อนว่านี่ไม่ใช่แค่การอัปเดตเล็ก ๆ น้อย ๆ ตามรอบปี แหล่งข้อมูลเราก็มาจากบทความสรุปฟีเจอร์ที่เปิดตัวในงานเลย
ๆ ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือกลั่นกรองไฮไลท์สำคัญสำคัญว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างแล้วมันน่าสนใจยังไงนะคะ
ครับผม มาดูกันว่ามันส่งผลต่อการใช้งาน หรือว่าทิศทางของ Apple ยังไงบ้าง
เริ่มกันที่เรื่องแรกที่เห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลย ดีไซน์ใหม่ Liquid Glass ค่ะ ใช้ทั้งบน iOS และ iPadOS เลย อันนี้มันเป็นยังไงคะ มีอะไรพิเศษไหม
ครับ เออมันคือการออกแบบที่เน้นความโปร่งแสง เหมือนกระจกนูนๆหน่อยนะครับทำให้พวกไอคอน widget หรือส่วนควบคุมต่างๆ มันดูมีมิติขึ้น
ดูทันสมัยขึ้นนะคะ
ใช่ครับ แต่ก็ยังพยายามให้คงความคุ้นเคยเดิมไว้อยู่ ไม่ได้เปลี่ยนจนจำไม่ได้
อืม
แล้วก็หน้าจอ lock screen ก็ปรับปรุงด้วยนะครับ ตัวเลขนาฬิกาเนี่ย มันจะขยับตำแหน่งไปตามพื้นที่ว่างได้เองเลย
อ๋อ ฉลาดขึ้นนะคะ
ครับผม แล้ว Wallpaper ก็มีเอฟเฟกต์แบบ สามดี ขยับตามการเอียงเครื่องได้ด้วย ดีไซน์นี้เขาบอกว่าจะใช้เป็นแนวทางเดียวกันหมดเลย ในทุก โอ เอส ของ Apple ปีนี้
น่าสนใจค่ะ แสดงว่าไม่ได้สวยอย่างเดียว แต่มีเรื่องเอ่อฟังก์ชันเข้ามาเกี่ยวด้วย
ครับ เน้นเรื่องการจัดลำดับความสำคัญของข้อมูลบนจอด้วยครับ ให้มองเห็นง่ายขึ้น
โอเคค่ะ แล้วอีกเรื่องที่ฮือฮากันมาก Apple Intelligence ที่อัปเกรดใหม่ อันนี้ทำอะไรได้น่าสนใจบ้างคะ
โอ้ อันนี้มีหลายอย่างเลยครับ ที่เด่นๆก็คือ เอ ไอ มันจะฝังลึกลงไปในระบบมากขึ้น
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเอ่อ Live Translation ครับ แปลข้อความแปลเสียงได้ทันทีเลย ตอนคุยกันข้ามภาษาใน Messages หรือ FaceTime
โห อันนี้ดีเลยค่ะ
ครับ แล้วก็มี Visual Intelligence อันนี้ก็ฉลาด คือมันช่วยค้นหาข้อมูลจากสิ่งที่เห็นบนจอได้เลย
หมายถึงว่าถ้าเราเห็นรูปอะไรบนจอก็กดหาข้อมูลได้เลย
ประมาณนั้นครับ เช่น แตะที่รูปสินค้าก็จะค้นหาของที่คล้ายๆกันให้ หรือแตะที่ตัวหนังก็อาจจะเพิ่มลงปฏิทินให้เลย
อ๋อ สะดวกขึ้นเยอะเลย
จุดสำคัญคือ Apple เขาเน้นการประมวลผลบนอุปกรณ์ หรือ on device เป็นหลักนะครับ
อืม เพื่อความเป็นส่วนตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องความเร็วด้วย แต่ก็นั่นแหละครับทำให้ต้องใช้ชิปรุ่นใหม่ๆหน่อย
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมต้อง iPhone สิบห้า Pro หรือ iPhone สิบหก หรือพวกชิป เอ็ม วัน ขึ้นไป
ถูกต้องครับ มันต้องการพลังประมวลผลจาก Neural Engine ที่สูงพอสมควร
เข้าใจค่ะ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ ใน Apple Intelligence
มีครับ มี Genmoji ให้เราสร้างอีโมจิแบบเฉพาะตัวจากคำบรรยายได้เลย แล้วก็ Image Playground สร้างรูปภาพจากคำสั่งง่ายๆครับ
ว้าว สร้างรูปได้เองเลย
ครับ แล้วก็ยังมีพวก shortcut อัจฉริยะที่ เอ ไอ ช่วยสร้างให้ หรือการสรุปข้อมูลการสั่งซื้อออนไลน์จากอีเมลให้ดูง่ายๆ ครับผม
ดีจังค่ะ แต่ฟีเจอร์พวกนี้เอ่อภาษาไทยอาจจะยังต้องรอหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ อันนี้ต้องคอยติดตามว่าช่วงแรกจะรองรับภาษาอะไรบ้าง แล้วเราต้องตั้งค่าภาษาเครื่องให้ตรงด้วยนะครับ
โอเคค่ะ ทีนี้นอกเหนือดีไซน์กับ เอ ไอ ที่เป็นเรื่องใหญ่แล้ว ฟีเจอร์อื่น ๆ ใน iOS 26 เอง มีอะไรใหม่ที่น่าสนใจอีกไหมคะ
ก็มีการปรับปรุงการใช้งานทั่วไปให้ดีขึ้นครับ อย่างในแอป Phone เนี่ยเขารวมหน้าจอ Favorites Recents Voicemails ไว้ด้วยกันแล้ว
อ๋อ ให้ดูง่ายขึ้น
ครับ แล้วก็มี Call Screening อันนี้คือระบบจะช่วยถามธุระจากสายที่ไม่รู้จักให้ก่อนที่เราจะรับ
โห อันนี้ดีมากเลยอะค่ะ แต่
แต่ฟีเจอร์นี้กับ Hold Assist ที่ให้ เอ ไอ ช่วยรอสายให้เนี่ย ยังไม่รองรับภาษาไทยครับตอนนี้
อ๋อ ค่ะ ก็ต้องรอกันไปก่อน
ครับ ส่วน Messages ก็เอ่อแยกข้อความจากเบอร์แปลกได้ดีขึ้น ตั้งพื้นหลังแชทได้ สร้างโพลในกลุ่ม หรือส่ง Apple Cash หากันได้ด้วย
อืม เล็ก ๆ น้อย ๆ แต่รวม ๆ กันก็น่าจะสะดวกขึ้นเยอะ
ครับผม แล้วก็มี CarPlay ดีไซน์ใหม่ มี Compact Call View ไม่ให้บังแผนที่ Apple Music แปลเนื้อเพลงช่วยออกเสียงได้ Maps ก็บันทึกที่เคยไป แนะนำเส้นทางฉลาดขึ้น Wallet แสดงสถานะเที่ยวบินสดๆ ได้เลย
ค่ะ เยอะเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาถึง iPadOS สิบหก บ้างค่ะ อันนี้เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย ที่อาจจะทำให้ iPad มันทำงานได้เหมือนคอมพิวเตอร์มากขึ้น
อันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญเลยครับ คือการมาของระบบจัดการหน้าต่าง Windowing System แบบ Mac ที่หลายคนรอคอยกันมานาน
ในที่สุด
ใช่ครับ ทำให้เปิดหลายแอปพร้อมกันได้จริง ๆ ปรับขนาดหน้าต่าง ย้ายตำแหน่ง จัดเรียงได้ค่อนข้างอิสระเลย
มีเมนูบาร์ด้วยไหมคะ
มีครับ มีเมนูบาร์เหมือนบน Mac เลย แล้วก็มี Expose ให้สลับแอปง่ายขึ้นด้วย ระบบนี้จะทำงานร่วมกับ Stage Manager เดิม หรือจะใช้เดี่ยวๆก็ได้ ให้ความยืดหยุ่นสูงกว่าเดิมมาก
โห อย่างนี้วิธีการทำงานบน iPad น่าจะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ
แน่นอนครับ มันปลดล็อกศักยภาพการทำงาน multitasking ของ iPad ไปอีกขั้นเลย
แล้วมีแอปอะไรใหม่ ๆ ที่น่าสนใจบน iPad อีกไหมคะ
มีแอปที่หลายคนรอคอยมาลง iPad ครั้งแรกเลยคือ Preview ครับ
อ๋อ แอป Preview ที่ใช้แก้ พี ดี เอฟ Markup รูปบน Mac ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนั้นเลยทำให้การจัดการเอกสารรูปภาพบน iPad สะดวกขึ้นมาก ๆ เหมือนทำบนคอมเลย
เยี่ยมเลยค่ะ
ครับ แล้วก็แอป Files ก็เก่งขึ้น จัดการไฟล์ได้ละเอียดขึ้น แอป Journal ก็ปรับปรุงให้ใช้กับ Apple Pencil ได้ดีขึ้น แล้วก็ Calculator ครับ ที่ตอนนี้รองรับ Math Notes ด้วย
Math Note คือยังไงคะ
คือเราเขียนสมการด้วย Apple Pencil ลงไปในแอป Calculator ได้เลยครับ แล้วมันจะคำนวณให้ หรือจะสร้างกราฟ สามดี จากสมการก็ได้
โห ล้ำมากค่ะ เหมือน iPad OS รอบนี้เน้นเรื่อง productivity จริงจังเลยล่ะคะ
ชัดเจนเลยครับผม
สุดท้ายนี้รบกวนสรุปเรื่องอุปกรณ์ที่รองรับอีกครั้งได้ไหมคะ ใครจะได้อัปเดต iOS ยี่สิบหก กับ iPadOS ยี่สิบหก บ้าง
ได้ครับสำหรับ iOS 26 นะครับ ต้องเป็น iPhone สิบเอ็ด ขึ้นไปครับ
ค่ะ
ส่วน iPadOS 26 ก็จะเริ่มที่ iPad Pro รุ่นที่ สาม สิบสองจุดเก้า นิ้ว หรือรุ่นที่ หนึ่ง สิบเอ็ด นิ้วขึ้นไป iPad Air รุ่นที่ สาม ขึ้นไป iPad รุ่นที่ แปด ขึ้นไป แล้วก็ iPad mini รุ่นที่ ห้า ขึ้นไปครับ
ค่ะ แล้วฟีเจอร์ เอ ไอ ล่ะคะ
อ๋อ ย้ำอีกทีนะครับว่าฟีเจอร์ Apple Intelligence ทั้งหมดเนี่ย ต้องการพลังประมวลผลสูง จะใช้ได้เฉพาะบน iPhone สิบห้า Pro Pro Max iPhone สิบหก ทุกรุ่น แล้วก็พวก iPad หรือ Mac ที่ใช้ชิป เอ็ม วัน หรือใหม่กว่า
รวมถึง iPad mini รุ่นใหม่ด้วย
ใช่ครับ iPad mini รุ่นใหม่ที่ใช้ชิป เอ สิบเจ็ด Pro ตามข่าวลือนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าต้องตั้งค่าภาษาเครื่อง ให้ตรงกับภาษาที่ เอ ไอ รองรับในช่วงแรกด้วย
รับทราบค่ะ สรุปแล้ว iOS 26 และ iPadOS 26 นี่ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่จริง ๆ นะคะ ทั้งหน้าตา Liquid Glass ที่ดูใหม่ แล้วก็ฉลาดขึ้นด้วย Apple Intelligence ที่ฝังเข้ามาในระบบ
ครับ การใช้งานน่าจะสะดวกขึ้น ฉลาดขึ้น แล้วก็ยังคงเน้นความเป็นส่วนตัว
โดยเฉพาะ iPad นี่ดูจะก้าวข้ามข้อจำกัดเดิม ๆ ไปเยอะเลยนะคะ ใกล้เคียงคอมพิวเตอร์มากขึ้นจริง
ใช่ครับ และเรื่องที่น่าคิดต่อจากนี้ก็คือ การที่ เอ ไอ มันเข้ามาอยู่ในทุกส่วนของการใช้งานแบบนี้ มันจะเปลี่ยนพฤติกรรมหรือวิธีที่เราโต้ตอบกับอุปกรณ์พวกนี้ไปมากน้อยแค่ไหนในระยะยาว
ๆ นั่นสิคะ
แล้วพอ iPad มันเก่งขึ้นด้านทำงานขนาดนี้ เส้นแบ่งระหว่างแท็บเล็ตกับแล็ปท็อปมันจะยิ่งจางลงไปอีกไหม หรือมันกำลังจะกลายเป็นอุปกรณ์ประเภทใหม่ในอนาคต ก็น่าติดตามกันต่อไปครับ